สวัสดีนักเรียนทุกคนเชิญนั่งได้ครับ นะครับ นั่งลงก่อน เป็นไงบ้างครับหลังจากที่เราทำกิจกรรมเข้าค่ายพักแรมไปสนุกไหมครับ สนุกนะครับเราก็สามารถใช้ทักษะชาวค่ายนะครับแล้วก็ทักษะชีวิตมาใช้ในการดำรงชีวิตของเราได้แต่เมื่อมาสู่ในรายวิชาเรียนของเราแล้วนะครับหลังจากที่เราพักผ่อนไปในวันหยุดที่ผ่านมาเราก็จะมาต่อเพิ่มเติมความรู้นะครับเสริมความรู้กันต่อหลังจากที่เราได้เรียนในรายวิชาวิทยาการคำนวณไปนะครับที่ครูได้หยิบชุดของสื่อนะครับที่เป็นแบบฝึกก่อนอันดับแรกใช่ไหมครับชุดพัฒนาศักยภาพและสร้างสรรค์กระบวนการคิดเพื่อการเรียนรู้นะครับที่เป็น BRIGHT ฉลาดเรียนรู้ตรงนี้ให้นักเรียนทำนะครับซึ่งชุดนี้ที่ครูบอกแต่แรกไปนั้นก็คือเป็นการฝึกคิดนะครับแล้วก็สร้างสรรค์ไอเดียหรือ create ไอเดียของเราออกมาซึ่งกิจกรรมทั้งหมดนี้ที่อยู่ในแบบฝึกนี้ที่เราได้ทำเป็น paper ไป กิจกรรมตัวนี้ถือเป็นการทบทวนความรู้ก่อนเรียนก็แล้วกันมีสีฟ้าใช่ไหมครับสีฟ้าสีอะไรครับชมพูแล้วก็สีอะไรครับเขียว ก่อนอื่นทุกคนเตรียมตรงนี้ไว้ เราจะทบทวนนะครับเริ่มจากอย่าเพิ่งเปิดนะครับทุกคนอย่าเพิ่งเปิดทุกคนช่วยกันเอาวางไว้ตรงกลางก่อนจะได้เพื่อนจะได้เห็นชัดนะครับอย่าเพิ่งเปิดให้ทุกคนทำไมครับ แบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ดูว่าเป็นเลข17นี้ไหมแล้วเอาวางไว้ช่วยกันคิดถ้าจับเวลาก่อนเดี๋ยวจะสุ่มออกมาทีละคนเป็นการถือว่าเป็นการทบทวนถามก่อนก่อนที่จะไปเริ่มปฏิบัติกิจกรรมทบทวนความรู้ถามก่อน นักเรียนชอบกิจกรรมไหน ฮะชอบกิจกรรมไหนในชุดในเล่มนี้ครับที่เราเคยทำไป อ๋ออันนี้ชอบชิงช้าสวรรค์ใช่ไหมครับเพราะอะไรครับมีการประยุกต์ความรู้ในวิชาอะไรครับ คณิตศาสตร์นะครับคณิตศาสตร์ฝั่งนี้นะครับ อ๋อเป็นการบ้านเป็นการหาพื้นที่ใช่ไหมครับเป็นการหาพื้นที่อันนี้หาพื้นที่ง่ายๆเลย จากอะไรครับใน1ช่องหรือ1หน่วยตรงนี้นะครับ1ตารางหน่วยตรงนี้แล้วก็ถามว่ามีพื้นที่เท่าไหร่ อันนี้ก็ฝึกเพราะว่าทำไมครับลูกตรงนี้ มันท้าทายความคิดดีใช่หรือไม่ บางคนก็จะนับแต่ช่องที่เต็มใช่ไหมบางคนก็เอ้าอันนี้ไม่เต็มทำไงดีนะครับก็ฝึกท้าทายความคิดของเราฝั่งนี้นะครับชอบไหมนะ อ๋อ โดนัทใช่ไหมครับมีเป็นอาหารเป็นไอศกรีมต่างๆตรงนี้บวกและลบเศษส่วนจากอะไรครับจากรูปโอเคไหมตรงนี้มีการประยุกต์ใช้ความรู้ทางด้าน อะไรครับคณิตศาสตร์ใช่ไหมครับ บางคนก็บอกว่าชอบอะไรครับ ผมชอบสร้างสรรค์ นี่ครับ ผลงานจากความยาวรอบรูปใช่ไหมครับ ก็คือมีการทำอะไรครับว่างเปล่าไปเลยมีการ create ไอเดียต่างๆขึ้นมาด้วยตนเองจากการเรียนไปแล้วอันนี้ก็ถือว่าทำไมครับ ดีเลยเยี่ยมเลยนะครับตรงนี้ พร้อมนะครับปิดแผ่นเริ่มที่แผ่นที่17นะครับ เดี๋ยวสุ่มก่อนนะครับแล้วเราจะใช้ดูว่าเปิดแล้ว กลุ่มไหนใช้เวลาน้อยที่สุดโอเคไหมครับสุ่มก่อนกลุ่มแรกครับ บัตรที่17กลุ่มแรก กลุ่มไหนครับ กลุ่ม3ฝั่งไหน กลุ่ม3นะครับกลุ่ม3นะครับ เราลองมาดูกันครับ เราจะจับเวลาว่า ทุกคนเปิดมาแต่เงียบไว้นะกลุ่มอื่นก็เปิดด้วยก็เงียบไว้แต่กลุ่ม3ก็เปิดแล้วก็คิดแล้วก็ตอบให้ใช้เวลาน้อยที่สุดนะครับ เริ่มครับ เปิดแล้วใช่ไหมครับ ข้อนี้ตอบว่า เท่าไหร่ครับ
1 เศษ
นี่จริงอ่านไวมากนะครับดูจากตรงนี้ครับขออนุญาตนะครับ1ใช่ไหมครับคือ1รูปตรงนี้เศษเท่าไหร่ครับ5ก็คือเขาให้นับช่องสีแดงหรือสีเขียว สีเขียวนะครับ1เศษ5ส่วน6โอเคไหมครับตรงนี้อันนี้เก็บไว้อันนี้ก็เก็บไว้อันไหนใช้แล้วเก็บไว้นะครับ สุ่มอีกสักหนึ่งกลุ่มครับอีกสักหนึ่งกลุ่ม อีกสักหนึ่งกลุ่มนะครับ จะกลุ่ม3เหมือนเดิมหรือเปล่า กลุ่ม6ครับ กลุ่ม6นะครับแผ่นที่18ครับอย่าเพิ่งตอบนะอย่าเพิ่งเปิดนะครับถ้าครูบอกจับเวลาก็เปิดได้แล้วก็ทำไหมครับอ๋อหาอยู่ใช่ไหมครับ อ๋อหาอยู่อย่าเพิ่งเปิดนะครับ ดูนะครับถ้าคุณนับ1 2 3แล้วเปิดพร้อมกันนะครับ1 2 3ครับ
2 เศษ 5ค่ะ
เท่าไหร่นะครับ
2 เศษ 5
2เท่าไหร่นะครับใครจะ ในอ่านในกลุ่มคุยกันยังครับเท่าไหร่นะดูดีๆครับดูดีๆดูดีๆครับ เท่าไหร่ครับ
2 เศษ 1 ส่วน 6
ตอบเท่าไหร่ครับ
2 เศษ 1 ส่วน 6
2เศษเท่าไหร่ครับ ดังนั้นตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับคำตอบแรกทำไมครับนักเรียนบอกว่าเป็น1ส่วน เท่าไหร่ครับ อันนี้ใช่ไหมครับตรงนี้เราอาจจะมองผิดไม่เป็นไรตรงนี้ก็คือเท่าไหร่ครับ1ใช่ไหมครับ1อันนี้เป็น2มีทั้งหมดใช่ไหมครับ แล้วก็2เศษเท่าไหร่ครับ1ส่วน6อันนี้เขาบอกให้นับที่เป็นสีอะไรครับ แดงโอเคไหมครับอันนี้คือทบทวนความรู้อ่ะพอเข้าใจแล้วใช่หรือไม่ ต่อไปเราจะมาใช้ บัตร ตรงนี้ สีฟ้าตรงนี้ทุกคนได้แล้วใช่ไหมครับได้ละเข้าใจละ เราจะไปใช้ สีอะไรครับชุดที่2สีอะไรครับ สีชมพู นะทบทวนนะครับก็คือเราจะ นำบัตรในนี้ นะครับทุกคนลองเปิดมา ฉลาดคิดใช่ไหมครับฉลาดคิด ฉลาดคิดตัวนี้ออกมานะครับเดี๋ยวเราจะทำกิจกรรมพร้อมกันก่อนที่จะทำนั้นครูขอแนะนำนะครับ สื่อตัวนี้ก่อนนะครับไอเดียคิดตรงนี้นะครับไอเดียคิดตรงนี้โอเคไหมครับกล่องตรงนี้นะครับซึ่งมีอยู่3กล่องเราจะใช้ ร่วมกันกับกลุ่มที่อยู่ตรงข้ามกับเราโอเคไหมครับในนี้มีทั้งหมด630ชิ้น นะครับเราสามารถต่อเป็นชุดตัวเลขก็ได้ต่อเป็นชุดต่างๆก็ได้นะครับอันดับแรกครับใครอยู่ใกล้เปิดลองดูครับ เปิดแล้วก็อันไหนที่ไม่ใช้หนูเอาออกไว้ก่อน เปิดออกมาเลย เข้าสู่กระบวนการถัดไป เปิดออกมาครับ นี่ครับ ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ได้ให้ไปด้วยเกี่ยวกับการใช้สื่อนะครับดูแลรักษาด้วยนักเรียนครับ เดี๋ยวจะให้ทุกคน ปฏิบัติตามกิจกรรมที่1นี้แผ่นที่1บัตรกิจกรรมที่1ในชุดของฉลาดคิดนะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนอ่านให้ฟัง ใครเสียงดังฟังชัด ให้ณัฐพงษ์ลองอ่านให้เพื่อนฟังยืนขึ้นครับ หันหน้าไปทางเพื่อนครับฟังเพื่อนดูด้วยครับดูตัวที่1ด้วย เริ่มได้เลยครับอ่านให้เพื่อนฟัง
จำนวนมากกว่าแสน
100,000ใช่ไหมครับจำนวนมากกว่า 100,000นะครับเขาให้ทำอะไรครับ
สร้างจำนวนที่มีหกหลักที่มากที่สุดและน้อยที่สุดจากตัวเลขที่กำหนดให้ ตัวเลขแต่ละตัวใช้ได้ไม่เกินหนึ่งครั้ง หาผลบวกของจำนวนสองจำนวนที่สร้างได้
ขอบใจมากนะครับมีทั้งคำสั่ง แล้วก็มีทั้งเงื่อนไขใช่ไหมลูกเงื่อนไขเขาบอกว่าห้ามทำไมครับตัวเลขแต่ละตัวใช้ได้ไม่เกินกี่ครั้ง
หนึ่ง
1ครั้งให้ทุกคนใช้อะไรครับชุดของไอเดียคิดตรงนี้ต่อเป็นตัวเลขที่อยู่ด้านหลังตัวนี้ครับ แล้วสร้างอะไรเอ่ย สร้างตรงนี้แล้วใช่ไหมครับตอบตัวเลขแล้วต่อไปหาเลยครับสร้างจำนวนตัวเลขที่มี6หลักที่มากที่สุดและก็น้อยที่สุดจากตัวเลขที่กำหนดให้โอเคไหมครับเราจะสร้างตัวเลข6หลักกี่ชุด กี่ชุดครับ เท่าไหร่ครับ2ชุดใช่ไหมครับ2ชุด1ชุดที่มากที่สุดกับชุดที่ทำไมครับ น้อยที่สุดจากตัวเลขที่กำหนดให้เริ่มได้ครับช่วยกันครับ ช่วยกันได้เลยครับ ครับหลังจากที่เราใช้นะครับชุดสีชมพูใช่ไหมครับในกล่องของบัตรกิจกรรมในชุดของฉลาดคิดไป ใน บัตรแรกนะครับเดี๋ยวคุณจะให้เรียนทำทุก บัตรกิจกรรมเลยนะครับตรงนี้ตัวอย่างตัวแรกนะครับ บัตรกิจกรรมแรกที่เพื่อนได้บอกไปให้เราปฏิบัติตามนั้นก็คือเขาให้ทำอะไรครับสร้างตัวเลขที่มีจำนวนกี่หลักครับ6หลักจากตัวเลขที่กำหนดให้ด้านหลังใช่หรือไม่ใช่ไหมครับด้านหลังของบัตรกิจกรรมแล้วสร้างตัวเลขที่มากที่สุดกับตัวเลขที่ทำไมครับ น้อยที่สุด2จำนวนใช่หรือไม่แล้วก็หาผลลัพธ์ตอนนี้ทุกคนลองเรียงเลขสิครับลองเรียงเลขบนโต๊ะของตัวเองดู เรียงเลขนะครับเดี๋ยวคุณจะสุ่มเราจะใช้การสุ่มเอาเราลุ้นอีกแต่ถูกต้องทำไมครับ มาดูกันครับ กลุ่มไหนจะได้นำเสนอในรอบนี้ครับดูนะ หมุนแล้วนะหมุนแล้วนะหมุนแล้วนะ กลุ่ม 4 ครับ กลุ่ม 4 ครับ กลุ่ม 4 ลองบอกตัวเลขครูมาสิครับ ตัวเลข ครับ หนูได้เลขอะไรครับจำนวนที่มากที่สุดครับ ฟังเพื่อนครับ จำนวนที่มากที่สุดครับ9มีเลขอะไรอีกครับ6หลักครับ9อะไรครับ ที่หนูเขียนได้ครับ ตัวเลขอะไรครับ90อะไรอีกครับ เลขอะไรอีกครับ3 4 5และตัวเลขที่น้อยที่สุดล่ะครับ ตัวเลขที่น้อยที่สุดครับ1 0 3 4 5 9เดี๋ยวขอไปกันนะครับขอตัวนี้ขอ ลองดูบวกกันนะครับครูบวกดูปึ๊บได้เท่าไหร่ครับ ใช่ไหมครับ กลุ่มนี้ใช่ไหม นายคิดว่าใช่ไหม ยังไม่ถูกต้องใช่หรือไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูคำตอบของ เพื่อนนะครับดูแนววิธีการคิดของเพื่อนต่อไปครับ ต่อไปเราจะสุ่มต่อไปหากลุ่มที่ได้ต่อ นะครับกลุ่ม 4 ไปแล้วถ้าเจอกลุ่ม 4 เราจะเอาใหม่เราจะแรนดอมใหม่ กลุ่ม 3 ครับ กลุ่ม 3 กลุ่ม 3ครับหนูได้เลขอะไรบ้างครับตัวเลขที่มากที่สุดครับ เลขอะไรครับ9ครับ อะไรอีกครับ95อะไรนะ4อะไรครับ3อะไรนะ1แล้วก็0ตัวเลขที่มากที่สุดล่ะครับ ตัวเลขที่มากที่สุดครับ9เฮ้ยขอไปครับที่น้อยที่สุดครับขอไปครับ ตัวเลขที่น้อยที่สุดครับ1 0 3 4 5 9 อ่ะทุกกลุ่มลองเช็คกับคำตอบของกลุ่มตัวเองสิครับ ว่าถูกต้องไหมด้านบนครับที่เพื่อนตอบมาถูกต้องไหมครับ ถูกต้องตัวเลขที่น้อยที่มากที่สุดคืออะไรครับ 9 5 4 3 1 0 กับอะไรครับ น้อยที่สุดครับ 1 0 3 5 9 ผลลัพธ์รวมกันแล้วมีคำตอบเท่าไหร่ 1,057,769 นั่นเอง โอเคไหมครับ ปรบมือให้เพื่อนครับ ครับหลังจากที่เราได้ปฏิบัติกิจกรรมนะครับ ใช้ชุดของฉลาดคิดในบัตรกิจกรรมที่เป็นสีชมพูไปแล้วครับ ต่อไปเราจะ เข้าสู่กิจกรรมของเราและที่นักเรียนจะต้องใช้ชุดไอเดียคิดตรงนี้ สร้างสรรค์ออกมาเป็นชิ้นงาน กลุ่มละ1ชิ้นงาน สร้างเป็นรูปอะไรก็ได้ตามความคิดของนักเรียนเอง ตามความคิดและจินตนาการ ชิ้นงานของเราต้องมีความแข็งแรงด้วย นะครับ แล้วครูจะสุ่มกลุ่มแต่ละกลุ่มออกมานำเสนอให้เพื่อนฟังนะครับนำเสนอให้เพื่อนฟังอย่างไร นั่นก็คือ สมาชิกในกลุ่มนอกจากจะสร้างชิ้นงานแล้ว เขียนเป็นขั้นตอนของการสร้างชิ้นงานนี้ออกมาเป็นอัลกอริทึมเพื่อให้เพื่อนในห้องเนี้ยนำไปปฏิบัติไปสร้างเป็นรูปได้อัลกอริทึม ต้องเขียนเป็นขั้นตอนใช่ไหมครับ อย่าลืมนะ เขียนเป็นขั้นตอนเรียงลำดับ 1 2 3 4 5 จนได้ชิ้นงานชิ้นนั้นออกมาใช่หรือไม่ ลงมือปฏิบัติได้ครับ ครับวันนี้นักเรียนจะมานำเสนอชิ้นงานอะไรของนักเรียนครับ ชื่อว่าอะไรครับ
สับปะรดสุดมหัศจรรย์
สับปะรดสุดมหัศจรรย์ นะครับ มีวิธีการนะครับ หรือขั้นตอนการทำอย่างไรบ้างครับ เชิญครับ
เตรียมของ 1 สั้น 4 อัน น็อต 8 อัน แหวน 8 อัน ยาว 5 อัน วิธีการทำ 1. นำไม้ยาว 1 ชิ้นประกอบกับไม้ยาว 1 และสั้น 1
ได้แล้วแบบนี้คืออันนี้คือตัวอย่างในส่วนของที่จะมาประกอบเป็นหัวถูกต้องไหมครับ ตรงนี้ แล้วเราก็ทำไมครับ เพื่อนก็
แล้วทำซ้ำอีก 3 รอบ
ทำซ้ำนะครับทำซ้ำอีก3รอบใช่ไหมครับอันนี้ทำไปแล้วทำซ้ำ3รอบแล้วมาประกอบกัน
ก็จะได้เป็นแบบ
เราจะได้เป็นส่วนหัวตรงนี้ขึ้นมา ได้ส่วนหัวละ1ส่วนแล้วต่อไปครับ ส่วนไหนต่อครับ
ส่วนของตัวสับปะรด
ตัวสับปะรดลองชี้สิลูกชี้หน่อยครับว่าตรงไหน อ๋อเพื่อนมีตัวอย่างมาด้วยครับ อันนี้คือตัวจินตนาการเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ เป็นตัวของสับปะรด
เตรียม สั้น 6 น็อต 13 แหวน 13 ยาว 10 วิธีการทำ นำยาว 8 อัน มาทำเป็นกากบาทจะได้ 4 คู่ ทำฐาน ใช้ยาว 2 นำมาประกอบกับน็อต 2 ตัวและแหวน และนำมาประกอบกับสั้น 4 และใส่น็อต ทั้งหมดเว้นแถว 2 จากนั้นนำหัวและตัว ประกอบกันโดยใช้น็อตและแหวนอย่างละ 4 อัน จึงจะได้เป็นแบบนี้
นะครับ เพื่อนบอกว่า ส่วนหัวที่ทำไว้ใช่ไหมครับส่วนหัวที่หนู ทำไว้ใช่ไหมครับแล้วก็มาประกอบ ก็จินตนาการมาประกอบกันขึ้นมาก็เป็นอะไรครับสับปะรดอะไรนะ
สับปะรดสุดมหัศ
ก็กลายเป็นสับปะรดสุดมหัศจรรย์ ตามความคิดของเพื่อน เห็นไหมครับ ตอนนี้ถือไว้ก่อนนะครับถือไว้ก่อน ในกลุ่มนะครับในกลุ่มตรงนี้ในกลุ่มที่เหลือ มีคำถามที่จะถามเพื่อนไหมครับมีคำถามไหม ถ้าสมมติเราสามารถเปลี่ยนสี ของชุดไอเดียคิดให้มองเป็นสับปะรดจริงๆได้ไหม ได้นะครับเปลี่ยนสีได้ใช่ไหมครับเปลี่ยนสีได้ แล้วได้ลองดูครับนักเรียนสังเกตไหมว่าตรงนี้ เพื่อนเราบอกว่าเป็นอะไรครับ สับปะรด สุดมหัศจรรย์แล้วใช่ไหมนะครับและหนูเห็นเป็นอะไรได้อีกครับ
แจกัน
แจกัน ยังไงลูกเราไปตรงไหนที่หนูมองเป็นแจกันเชิญเลยครับมองเป็นยังไงครับถึงเป็นแจกันครับ ฮะ ยังไง
ตรงนี้มันเหมือนปากแจกันที่เอาไว้ใส่
อ๋อตรงนี้เหมือนปากแจกันที่เอาไว้ใส่ดอกไม้ใช่ไหมครับสมมติว่าเรามีดอกไม้แล้วก็เสียบตรงนี้เนี่ยเพื่อนจินตนาการ บางคนจินตนาการเป็นยังไงอีกครับ เป็นแจกันอีกแบบหนึ่งไหมอ่ะ แจกันแบบนี้ก็ได้นะ ใช่ไหม อันนี้ก็แจกันไหมครับ ปลาหมึกโอ้โหล้ำเลิศเลย มีใครมองเป็นอย่างอื่นไหมเป็นอะไรลูก เป็นปลาไหนลองปลาลองมาบอกสิครับมาออกมาครับ มันต้องทำไมครับ หนูลองจับพริกได้เลยครับจับพริกได้เลย แบบนี้เป็นปลานะครับเป็นปลาได้นะครับตรงนี้เก่งมากนะครับเก่งมาก
เหตุผลที่ผมตั้ง ผลงานนี้ว่าสับปะรดสุดมหัศจรรย์ เพราะสามารถมองได้หลายอย่าง อย่างอาทิเช่น แจกัน ปลา ปลาหมึก หรือแก้วไวน์
อ๋อแก้วไวน์ด้วยนะครับทุกคนมอง ในกลุ่ม ฟังแล้วเพื่อนนำเสนอแล้ว ถามไหม ในสมาชิกด้านในมีไหมครับ ถ้าไม่มีปรบมือให้เพื่อนครับ ปรบมือนะครับเก่งมากเลยนะครับ เรียนได้โพสต์อีกไปแล้วนะครับให้นักเรียนทุกคน ประเมินชิ้นงานของเพื่อนนะครับประเมินชิ้นงานของเพื่อน ตามเลยครับ ความคิดสร้างสรรค์ นะครับมีไอเดียที่ดีแล้วก็มีอะไรครับความแข็งแรงเป็นความคิดที่แปลกใหม่พร้อมกับการนำเสนอที่ชัดเจนอ่ะพร้อมแล้วประเมินชิ้นงานครับเราจะนับตาม ไปได้เลยไม่เป็นไรครับโอเคครับ สำหรับการประเมินชิ้นงานนะครับกลุ่มที่1นะครับได้ไปทั้งหมด3นะครับกลุ่มที่2ได้ไปทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับ กลุ่ม3นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับกลุ่ม4ไม่มีนะครับ กลุ่มที่5นะครับ1 2 3 4 5แล้วก็กลุ่มที่6กลุ่มสุดท้ายได้2ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ2วันที่ผ่านมาเนี่ย เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรไปบ้าง1ในสิ่งที่อยู่ในไหน ชุดสื่อของไบรท์ใช่ไหมครับแล้วก็ใช้อะไรอีกครับ ดังๆสิครับ IDEA KIT ก็คือชุด ตรงนี้ตัวต่อตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ครูเน้นเลยก็คือในเรื่องของการเขียนออกมาอธิบายเป็นขั้นตอน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ อัลกอริทึมนั่นเอง อัลกอริทึมหรือขั้นตอนวิธีที่เราทำตัวเนี้ยมันเป็นการบ่งบอกให้คนอื่นยังไงลูก
ทราบขั้นตอน
ทราบขั้นตอนจะทราบขั้นตอนได้นั้นเราจะเขียนเป็นแถวยาวๆตามเต็มบรรทัดหมดเลยไหม เขียนเป็นแบบไหนดีครับ
ก็
เขียนเป็นข้อๆหรือเป็นลำดับขั้นตอนใช่หรือไม่ตรงนี้นะครับเขียนเป็นลำดับขั้นตอนให้คนอื่นถ่ายทอดให้คนอื่นเข้าใจ สมมติว่าครูเอาชิ้นงานนี้ไปวาง หน้าอาคารแล้วก็พร้อมกับ แผนภาพหรืออัลกอริทึมที่เป็นแผนภาพหรือข้อความต่างไปวางให้น้องที่เห็นอาจจะมา ชอบถูกต้องไหมน้องที่เห็นอาจจะชอบแล้วก็มาต่อตามนี้ถ้าดูรูปร่างแล้วน้องอาจจะไม่เข้าใจหรือพี่อาจจะไม่เข้าใจก็มาอ่านตามขั้นตอนนี้อ๋อต้องเตรียมแบบนี้แบบนี้นะดังนั้นในขั้นตอนของอัลกอริทึมนั้น นะครับเราต้องถ่ายทอดออกมาให้คนอื่นเข้าใจ บางคนเขาไม่มีประสบการณ์ในการใช้งานสื่อตรงนี้เขามาดูอัลกอริทึมแล้วเขาก็จะเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังถ่ายทอดให้เขา นะครับตรงนี้เหมือนกับการทำงานในชีวิตประจำวันของนักเรียน อยู่ที่บ้าน อะไรบ้างล่ะที่ถือเป็นอัลกอริทึมในชีวิตประจำวันของเรา อะไรนะ ซักผ้า เล่นเกม ถูบ้านใช่ไหมครับการล้างถ้วยไหมการซักผ้าไหมอันนี้ก็ถือเป็นขั้นตอนเหมือนกันนะครับเป็นขั้นตอนในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองนะครับ สรุปนะครับสรุปแล้วขั้นตอนวิธีหรืออัลกอริทึมนี้ก็เป็นอะไรครับกระบวนการแก้ปัญหาใช่ไหมครับเป็นกระบวนการแก้ปัญหาที่มีลำดับหรือวิธีการที่เป็นอะไรครับที่เราถ่ายทอดออกมาอย่างเป็นขั้นตอนและชัดเจนโอเคไหมครับชัดเจนตรงนี้การถ่ายทอดออกมาเป็นขั้นตอนตรงนี้ มันก็จะเกี่ยวข้องกับแนวคิดเชิงคำนวณประกอบด้วย4แนวคิดย่อยก็คือ1การแบ่งส่วนของปัญหาใช่ไหมครับแล้วก็การทำไมครับการหารูปแบบของปัญหา อันที่3แนวคิดที่3แนวคิดย่อยที่3ก็คือเป็นในเรื่องของอะไรครับ การหาส่วนสำคัญของปัญหาและตัวสุดท้ายที่ครูนำมาใช้ประยุกต์ใช้กับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ใน2ชั่วโมงนี้หรือ2คาบนี้ก็คือในเรื่องของการแสดงขั้นตอนในการแก้ปัญหาหรืออัลกอริทึมนั่นเอง เห็นไหมบางคนอ่านไปดูแล้วตรงนี้ครับขั้นตอนวิธีเขียนเป็นข้อความใช่ไหม นะครับแต่ตรงนี้เขียนเป็นออกมาทำไมครับเป็นแผนภาพ เป็นแผนภาพออกมา ก็มีความชัดเจนที่แตกต่างกันออกไปนั่นเอง สำหรับวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ ก็ขอจบการ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับในการใช้สื่อของ BRIGHT ร่วมกับอีกอันหนึ่งก็คือ IDEA KIT นะครับที่เราประดิษฐ์กันตรงนี้ขึ้นมานำมาใช้กับการเรียนรู้ในเรื่องของการเขียนอัลกอริทึมนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับหัวหน้าครับ จบแล้วครับเชิญครับ
นักเรียนทั้งหมดพบ นักเรียนทั้งหมดขอบคุณคุณครู